สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศและทำงานต่างประเทศครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับ ป๊าดพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเหลือใจแท้ วันนี้ทำการแสดงที่คลอง 7 ปทุมธานีครับ โอ้ย ช่วงหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปเรียนครับ ผมไปเรียนอยู่พักอยู่แถวสะพานใหม่ใกล้ๆครับพี่น้อง แถวแยก คปอ. ครับพี่น้อง ป๊าด เพิ่นคือบ่ไปเล่นเนาะ พอหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดกลับมาอยู่อุบล เพิ่นละไปเล่นอยู่หั้นคลอง 7 ไกลๆ โอ้ย เสียดายคักพี่น้อง ช่วงที่ผมไปเรียนก็มีได้ไปเบิ่งแหน่ ช่วงนั้นก็คือไปเบิ่งช่วงที่หล้าน้อยไปเล่นอยู่นวนครนะ อันนั้นก็คือไปเบิ่งก็ดีใจได้เบิ่ง อย่างน้อยช่วงไปเรียนไปอยู่กรุงเทพฯก็ได้พ้อ ได้ไปเชียร์ให้กำลังใจอยู่นวนครครั้งหนึ่ง แต่พอกลับมาเพิ่นละไปเล่นอยู่คลอง 7 เสียดายหลายพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังครับ บ่ซีเรียส แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ บ่เสียดาย บ่เสียใจ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น วันที่ 29 พฤศจิกายนนี่ครับ มาเล่นใกล้บ้านหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเลยครับ อยู่อำเภอเบญจลักษ์ หนองงูเหลือมครับพี่น้อง ป๊าด อยู่ใกล้ๆ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดตั้งใจไว้แล้ว นั่นคือวันศุกร์พอดีครับพี่น้อง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดตั้งใจไปเยี่ยมไปชมไปเชียร์ให้กำลังใจหล้าน้อย อย่าลืมครับพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆ อยู่แถวเบญจลักษ์ โนนคูณ สำโรงก็ดี แม้กระทั่งอยู่กันทรลักษ์ อยู่แถวกันทรม กันทรม กันทรลักษ์นี่ใกล้เมิดครับพี่น้อง เบญจลักษ์ก็ดี โนนคูณก็ดี โซนๆ นี่ครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่า FC หล้าน้อยทั่วประเทศทั่วไทยและอยู่ใกล้เคียงพร้อมที่อย่าลืมไปเชียร์ไปให้กำลังใจนะครับ วันที่ 29 อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเบญจลักษ์ แต่อยู่เพิ่นก็อยู่ คันเปรียบเทียบอำเภอก็เหมือนอำเภอชายแดนระหว่างศรีสะเกษและอุบลครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดี เพราะผมเบิ่งที่เจ้าภาพเพิ่นจ้างมาเพื่อสร้างสมทบทุนสร้างโดมครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการดีๆสำหรับเยาวชนนักเรียนครับ ถ้าหลายๆท่านอยู่ในเมืองหรือใช้คำว่าหรือโรงเรียนที่อยู่ในเมืองก็จะบ่เข้าใจว่าทำไมโรงเรียนที่อยู่เขตนอกๆเมืองเขาทำไมต้องทำโครงการเพื่อหารายได้สร้างโดม เพราะว่าเด็กบ้านนอกหรือออกนอกเมืองหน่อย คำว่าจะสร้างโดมสร้างหยังสักอย่าง งบประมาณค่อนข้างที่จะน้อย เพราะหนึ่ง งบประมาณจะลงแต่ละโรงเรียนก็คือดูที่นักเรียนที่เรียนครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆว่านักเรียนอาจสิบ่หลาย ก็เป็นนโยบายดีๆครับพี่น้อง สนับสนุนน้องๆนักเรียนครับ อย่าลืมไปเชียร์ไปให้กำลังใจโรงเรียนอยู่ที่หนองงูเหลือมครับพี่น้อง เป็นโครงการดีๆก็อย่าลืมไปเชียร์ไปให้กำลังใจโครงการของเด็กๆครับ เป็นขวัญกำลังใจ วันหนึ่งเด็ก กลุ่มนี้เขาได้ฮู้จักคำว่าโดม อาคารดีๆ ที่เขาได้เล่นกีฬา ได้เฮ็ดกิจกรรม ผมว่าเชื่อเลยนี่คือความสุขสานฝันครับ มีโอกาสไปเชียร์ไปให้กำลังใจหล้าน้อย และสนับสนุนทางโรงเรียน ผมเชื่อเลยว่านี่คือสิ่งที่ดีครับ ประเด็นบ่ได้มีแค่นั้นครับ ประเด็นคือว่าหล้าน้อย วันที่ 30 เถ้าแก่น้อยอีกครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่ที่อำเภอวาริน ยงสงวนครับ ป๊าด หล้าน้อยสุดยอด 29 หนองงูเหลือม 30 ตื่นเช้ามา ประเด็นคือหล้าน้อยต้องไปร่วมงานที่กรุงเทพฯ เสร็จแล้วต้องวิ่งมาที่อุบล ป๊าด นั่งเครื่องม่วนแท้พี่น้อง นี่คือหล้าน้อยเป็นช่วง ผมเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หล้าน้อยค่อนข้างที่จะเหนื่อยและสู้พอสมควร เป็นไปได้ครับ มีโอกาสอย่าลืมเชียร์ อย่าลืมให้กำลังใจใครหรือหลาย ๆ ท่านที่อยู่ใกล้หล้าน้อย มีโอกาสไปสัมผัสไปเชียร์ไปให้กำลังใจ ผมเชื่อเลยว่าต่อให้หล้าน้อยเดินทางเมื่อยส่ำใด ใช้คำว่าเมื่อยส่ำใดก็ซ่าง แต่ถ้ามี FC ไปเชียร์ไปให้กำลังใจหล้าน้อยก็จะมีแฮงซะ แฮงในการร้องเพลง เพราะเพิ่นมักฮ้องเพลงให้ FC ฟัง และแม้กระทั่งชื่นชอบในสิ่งนี้อยู่แล้ว ผมเชื่อเลยว่าสิ่งที่หล้าน้อยสู้ หนึ่งก็คือหนึ่ง หล้าน้อยเป็นคนมักในอาชีพตรงนี้ ชอบในการร้องเพลง หล้าบ่เมื่อย จุดแรกเลย ข้อ 2 คือถ้ามี FC หลาย ๆ ท่านเข้าไปเชียร์ไปให้กำลังใจหล้าน้อยก็สิม่วน หล้าสิบ่เมื่อย เพราะว่าความสุขของหล้าคือต้องการร้องเพลง ร้องเพลงเสร็จแล้วมี FC มีผู้ชมเยอะ ๆ นี่คือความสุขของหล้าน้อย กำลังใจทุกอย่างมาจาก FC ที่คอยเชียร์คอยสนับสนุน นี่แหละครับคือหล้าน้อย ป๊าด งาน 29 30 แต่ว่า 30 หนักสุดเลยครับ เดินทาง ใช้คำว่าคนละภาคเลยนะ ภาคกลางกับภาคอีสานเลย ป๊าด คิวงาน คือว่าล่ะครับ หลักความเป็นจริง และสิ่งที่ต้องยอมรับ เขาเป็นหยังคือว่าหลักความจริงและสิ่งที่ยอมรับ ถ้าเราก้าวมาถึงจุดนี้ เราต้องยอมรับสิ่งนี้ พอเราเป็นหยังคือว่ายอมรับสิ่งนี้ คือพอเราดังเราปัง คิวงานก็ต้องเอาไปก่อน ต้องทำก่อน ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย แต่ถึงเวลาเราก็ต้องไป นี่แหละครับ มีโอกาสครับ บ่ตักน้ำตอนนี้สิตักน้ำตอนใด ตักน้ำช่วงน้ำขึ้นเนี่ยก็ต้องรีบตัก เป็นสิ่งที่ดีและถูกต้องที่สุดแล้ว กำลังใจครับ สิ่งที่ FC ทั่วประเทศทั่วไทยทำได้ก็คือกำลังใจให้แก่หล้าน้อย ส่งกำลังใจหลาย ๆ นี่แหละคือสิ่งที่เราควรสนับสนุนและทำเต็มที่ ผมเชื่อเลยว่า FC ทั่วประเทศทั่วไทยพร้อมที่จะสนับสนุนและเชียร์หล้าน้อย กำลังใจทุกท่านที่คอมเมนต์หรือแม้กระทั่งหลาย ๆ ท่านที่ไปเชียร์ นั่นคือแรงบันดาลใจให้หล้าน้อยได้สู้ต่อนะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคนเราถ้าเจอคนไปเชียร์ไปชมน้อยหรือกำลังใจน้อย ความท้อก็เกิดขึ้นนะ คนเราต่อให้เหนื่อยแค่ไหนลำบากแค่ไหน สุดท้ายถ้ามี FC คอยเชียร์คอยให้กำลังใจ หล้าน้อยก็สิมีแฮงสู้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้น ที่แน่ ๆ ครับ FC หลาย ๆ ท่านอย่าลืมวันที่ 29 พฤศจิกครับ ถ้าไปหนุ่มอุบลคนเอ็ดไปแน่นอนครับ ไปเชียร์ไปให้กำลังใจ อย่าลืมทักทายกัน นี่แหละครับ สิ่งที่ผมพูดเสมอว่าพร้อมที่จะสนับสนุนให้กำลังใจหล้าน้อย คือสิ่งที่เราตั้งใจอยู่แล้ว ตั้งใจเราพร้อมที่จะสนับสนุน คิดดีทำดีกับหล้าน้อย สนับสนุนโดยตรง และกระทั่งสนับสนุนองค์กร เพราะว่ายังไงถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าหล้าน้อยอยู่ในองค์กร องค์กรอยู่ได้ หล้าน้อยยืนอยู่ได้ นี่คือสิ่งที่หลักความเป็นจริงที่เกิดขึ้นครับ พร้อมที่จะสนับสนุนครับ เชียร์ให้กำลังใจหล้าน้อย หล้าน้อยเป็นเด็กที่ ผมติดตามและดูมานานพอสมควร ตั้งแต่หล้าน้อยเข้าไป อันนี้อาจจะเป็นประโยคที่หลายท่านว่าทำไมพูดซ้ำๆ ก็เราเข้ามาเชียร์มาดูมาหล้าน้อยตั้งแต่แรกเข้ามาถูกต้องไหม พอเราพูดมาเราก็จะเห็นหลาย ๆ อย่าง ถูกต้องไหม พอเห็นหลาย ๆ อย่าง สิ่งที่เราควรสนับสนุน เราดูหล้าน้อยเป็นคนยังไง เหนื่อยไหมท้อไหม สิ่งที่เราเห็นมาตั้งนานแล้วสิ่งที่หล้าน้อยจะมีความสุขมาก ๆ ที่สุด คือเวลาที่หล้าน้อยเห็น FC ทั่วประเทศทั่วไทย ไปเชียร์ไปให้กำลังใจหล้าน้อย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ความสุขครับ ความสุขผมเชื่อเลยว่า FC หลายท่านที่ได้เชียร์ได้ชมได้เห็นทุกวันมีความสุข และความสุขมากกว่าที่ได้ดูหล้าน้อยคือเห็นรอยยิ้มของเด็กคนนี้ยิ้มอย่างมีความสุข ยิ้มทุกครั้งที่ได้ลงคลิป ยิ้มทุกครั้งเวลาขึ้นหน้าเวที สายตาแววตาทุกคนมองออก เด็กคนนี้เป็นคนที่เด็กที่เก่ง คนเก่งคนดีเราต้องสนับสนุนเต็มที่และดันต่อไปเรื่อยๆ คืออนาคต อนาคตของเด็กคนนี้และอนาคตของเด็กเยาวชนหลาย ๆ คนที่ได้มองเห็นนี่คือแนวทางชีวิต หลาย ๆ ท่านจะเดินหน้าไปข้างหน้า ยังไม่รู้เลยว่าต้องเดินยังไงก้าวยังไง แต่อย่างน้อยเด็กคนนี้หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นแนวทางแรงบันดาลใจให้แก่เด็กเยาวชนที่เกิดขึ้นใหม่ ว่าเด็กคนนี้เขาประสบความสำเร็จมาจากไหน เริ่มจากวันไหนอายุเท่าไหร่ นี่คือประวัติศาสตร์ไปแล้ว ประวัติศาสตร์ที่จะต้องกล่าวขานพูดให้ FC หรือเยาวชนรุ่นใหม่ที่ก้าวขึ้นมาเข้ามาใหม่ ได้รับรู้ว่าเด็กคนนี้เขาก้าวมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ มีแนวทางชีวิตยังไง คนเราไม่จำเป็นต้องพร้อมทุกอย่าง แต่คนเราสำเร็จได้เพราะความพยายามความทุ่มเทความตั้งใจ ความซื่อสัตย์ความบริสุทธิ์ใจ นี่แหละคือความสำเร็จ ความเป็นความกตัญญูกตเวที เด็กน้อยคนนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแนวทางทำยังไงให้คนรักมากๆทำยังไงให้ FC ร้องไห้ตามทำยังไงให้ FC ทั่วประเทศทั่วไทยพร้อมที่จะปกป้อง คุณต้องปฏิบัติยังไงทำตัวยังไงก้าวมายังไง ลึกๆเลยความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจที่มีต่อ FC FC ก็พร้อมที่จะมอบสิ่งนี้ให้แก่คุณเหมือนกัน นี่แหละคือประสบการณ์ความสำเร็จของหลาน้อยบ่ธรรมดาครับ สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับ